เจก็จะพูดว่าอาร่าอาร่าโบย่าต้องโบย่าด้วยเหรอ <laughs> อืมอาร่าเหรอจริงๆอาร่ายังทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยอะ อาร่าอาร่า โบย่า ได้ปะ
Damn, what is that, bro?
เอ้ยได้เซอร์ลิสสัญญาแล้วนะ
Three days later.
บทลงโทษของคนเดียนะคะ รบกวนทำอาล่าอาล่าด้วยค่ะ ก็เวลาอาล่าล่าค่ะ เราต้องแบบว่ามีเสียงลมปล่อยตอนท้ายด้วย แล้วก็
หมายถึงเรือเหรอคะ
โอ๊ย
ว่าแล้วเชียวว่ารู้มูลต้องเป็นคนแบบนี้
งั้นถ้าพี่ทำอาร่าเซอร์ลิสทำเสียงลิงกับพี่ได้ปะ
ได้
อาร่าอาร่า ทำเสียงลิงเลย
ทำไมเราอยากเป็นลิงขนาดนั้น
โอโออาต้องได้ feel แบบนี้นะแบบ อย่างนี้นะ
อุ้ยอันนี้ลูกลิงมาก
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยพวกนายน่ะดูจนจบแล้วก็ไม่ยอมกดไลค์กดติดตามหรอ กดตรงนี้เลยนะ กดเลยกดเลยกดเลย กดเถอะนะคะ